สวัสดีครับกิจกรร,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 รสสม 68, สวดมนต์ความเพียร90วันพระปิตายอดเศรษฐีสปปลาวพระธาราภูภูลาห์728ครั้งท ouais ี่58วันที่6มกราคมพศ2569บัดนี้บัดนี้เป็นครั้งที่58ตรงกับวันที่6มกราคมพศ2569ข้าพเจ้านายสมพงษ์พัฒรารัตนานลพัฒรภูภูลา728 ขอเพ่งวาจาสาธายายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารย์บูชาแด่องค์พระคำวะคำคำมาปฏิเทระเจ้าองค์หลวงปูส่สมเด็จุงหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาชินามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนาตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงโดยดานิจิตข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันแกอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดจงหนุมเทวดาสมันตาจักาวาเรสุอัฏฐาขันฉัตุเทวดาสัทธามังมุนีราชสัสนัตุสักขะโมกขังสกเกกาเมจรูเป็นสิริศีขารตเถชันติเกวิมาเนตีเปรลเถจะคาเมจรุวนาคาเนเกหะวอทุไิเคเทตุมาเจยันตุเทวาชาลาทาลาวิสเมยยะขคันธปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนีวราจังนางสาธุเมตุนันตุธรรมมัสโหนาคารวยัมพัทันตาธรรมมัสโนาคารวยัมพัทันตาธรรมมัสโนาคารวยัมพัทันตา บทสวดมหานามกสาสิทธิคาถานนโมตัสสะพะทธโอระตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพุทธสนโมตสอระตโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจลิยคาถานนัติเมตระนังอัญญังพุทโธเมตระนังวะรังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาโสทิเมหโฑตุสัพพทานัติเมตระนังอัญญังธรรมโมเมตระนังวะรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมหโฑตุสัพพทานัติเมตระนังอัญญังสังโฆเมตระนังวะรังเอเตนะสัจจวัชเชนะหโฑตุสัพพทา บทสวดมหาการุนโกนาโถอาติกาคาถามหาการุณโกนาโถอัฏายสัพพะปารินังปูเรศวาปรมีสภาพะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัตวามหากาลุนโกนาโถอิตายาสัพพะปารินังปูเรศวาปรมีสภาพะปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัตวามหาการุนโกนาโถสุขายะสัพพะปารินังปูเรศวาปรมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัตวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสตัมเมงเคกังสมัยยางพักวาสักเกสุวิหารติกาปิรว,วัตุถมิงมหาวเนมาาตาภิกขุสังเขนสิจิงปัญจามาเตภิกขุสเตหิสเปหวะรันเตหิตาสาหิจะโลกะธาตุหิเทวตาเยภูเยนาสันนิปติตาหุนติพักวันตังทาาัศนายะภิกขุสังฆจะกระโถจตุนังสุทาวาสกาลิกา,กานังเทวานังเอตัธโหสิอายังโูพักวาภิกขุอมันเตสิวิหารติกาปิรวัตุถมิงมหาวเน มหาตาพิฆูสังเคนะติดทิงปัญจมาเตหิพิฆูสเตหิสะเพวะาหลันเตหิทัสสิจารุกะทาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิพิจาหุนติภะคะวันตังทัสสานายะพิฆูสังขจจยันนุมาไมยันปิเยนะภะคะวะเตโนสังกมยามาอุปสังกมิตโะภะคะวะโตสันติเกปัญเจกะาถาหาเสยยาเมติอัคโธตาเทวตาเสยยาถาปีนามาภะคะวะปุริโสสัมมันจิตังวะผาหังปะจาเรยะปะสาริตังวะผางสนมิเชยยาเอวะเมวะสุทาวะเสสุเทเวสุอันตรหิตา ภควโตปุระโตปาตุระังสุอัคโคตตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกันตังอาถังสุเอกัมตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสัมมโยปวันสมิงเทวะกายะสมาคตาอาคาัมหาอิมังธรรมาสัมมยังทักขิตายะวะอัปปาราชิตตสังคติอัคโคปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ แต่ลาพี่คสมาทาังสุจิตังอัตโนชุกมะกังสุสารทีวาเนตานิเคตวาอินทิยานิลคคันติกัญชิตาติอกขโทวะปราเทวตาพระควโตสันติเกมังค่าทางขภาสิเชตวาขีลังเชตวะปลีขังอินทรักิีลังโหรัชจามเมชาเตจารันติสุทธาวิมาราจคุมมตสุตันตังสุสูนาคติอกขโทวะปราเทวตาพระควโตสันติเกมังคาทางขภาสิเยเกจิตพุตังสนนังคาเตคาตาเส นาเตคเมสันตีปายาภูมิงปายามานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรศันติติอคาโทพระควาพิกุอามันเตศเยภูเยนะพิกเวทัสสุโรกาธาตุสุเทวตาสันนิปริตาหันติตถาคตังคตนายาภิกุสังคัญจะเยปิเตพิกเวอเหสุงตีสมรมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภักขวันตานังเอตปรมายวเทวตาสันนิปริตาเฮสุงเสยยาถาปิมหังเอตาละหิเยปิเตพิกเวพระวิสันติอนาธรรมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิ พระวันตานาังเอตาปรมายวเทวตาสันนิปริตาพระวิสันติเสยญาถาพีไม่ห่างเอตาละหิอาจิคิดสามีพิกเวเทวกายานังนามานิกิตตยิศสามีพิกเวเทวกายานังนามานิเทศิศสามีพิกเวเทวกายนังนามานิตังสุนาถาธาุกันนงนามาสิกาโลธา,าสาทิศสามีติเอวันพันเตติโคโตเตพิกูพระวาโตปจัตโสสูงพระวาเอตาเทวจัศสิโลกรรมนุกัตสามียถาทุมาตาทัสิตายสิตาสิริัปะหัง พารังปฏิปหิตตาสมาหิตาผู้ถูสิหาวาลินาโรมาหังสาพิสัมพุโนโอทาธรรมน่าสาสุธาวิปัสสนามาลาวิลาปันพิยโยปัญจสเตนตวาวเนกประวัตเเวตโตมันติ่สุตาสาวกเกศเสนระเตเจวากายาพิชิตาเตวิชานาถาพิโคเตจอาตปาะมกุลงสุตวะพุทธะสาวาสนังเตสัมปาตูระหูยนังอามานุสานาทัศนังอเปเกสตะมัทธสุขุงสาวังอาถาสัตลิงสตังเอเกสาวานังอามานุสาา นามัตถะสูงอัปเปเกนันนันตะมัตถะคงที่สาสภาผู้ทาของตันจับสะพังอภิยะยะวิวัคิตวานาะจะภูมอาตตัวมันติสัทธาสาวะเกศสะเละเตเทวากายาพิจันตาเตวิชานาถาพิโกโยเยว,วังคิดต่ยิสสามิคีราหิอานุปปุปโสสะตาสหัสสาวายะขาตุลม,มากาปิระวัตถวาอิทิมันโตชติมันโต,วน,ตว,วนามันโตยะสัตติโนโมุทมานายพิการภูมิพิคนังถึงไม่ติงว่านังฉาสหัสสาเหมาวัตตายะขานานะตะวันิโนที่มันโโตตตสิมมันววนมันนนวโตยัสตติโน โมทัมนาภิกษุโมหะภิกขุนังแต่ไม่ติงว่านางสาตากีลาติสหัสายักขานานาตตะวันิโนที่มันโตชุติมันโตน้ำมันโตยะสัตสินโนโมทัมนาภิกษุโมหะภิกขุนังแต่ไม่ติงว่านางอิเจเจโสท้าสหัสายักขานานาตตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวน้ำมันโตยะสสิโนโมทัมนาภิกษุโมหะภิกขุนังแต่ไม่ติงว่านางเวสามิตราปัญจสตายักขานานาตตะวันิโนที่มันโตชุติมันโตวน้ำมันโตยะสสิโนโมทัมนาภิกษุโมหะภิกขุนังแต่ไม่ติงว่านาง กุมพิโลราชาให้โกเวปุราสานิเวศนงังพิเยโยนังสัตตาสหัสังยักขายาังไปยิรุปาสติกุมพิโลราชาให้โกสโสภาค่ะแต่มิติงว่านังปุริมันจะที่สังราชาทาตารัตโภปสาสติคันทัพพานังอาทิปฏิมหาราชายสัสสิโสปุตตาปีตัสสาพโพอินทนมามะมภะรายที่มันโตชุติมันโตวันน้ามันโตยสัสสิโนโมทมานาพิกามงพิกุนังสมิติงว่านังทักขีนันจะที่สังราชาวิรุโธตัดปัาสาสติ กุมทันธานางอาทิปติมาาราชายัสสสิโซปุตตาปิตัสสะพวินทนามามัคราอิทิมนโตชิติมโตน้ำมันโตยัสสสิโนโมทมานาพิกะมุงพิคุนังสมิตริงว่านังปัจฉิมันจ่าที่สังราชาวิรูปโคปัสสาสตินาคานางอาทิปฏิมาาราชายัสสสิโสปุตตาปิตัสสะพวินทนามามคราอิทิมโตชิติมโตนามมันโตยัสสสิโนโมทมานาพิกะมุงพิคุนังสมิตริงว่านังอุนตระลัญจาที่สังราชากูเวโรตับปัสสาสติ ยักขานังอาที่ติมาราชายศศิโสปุตตาปีตัสสะโหหินธนามาแมพราอิที่มันโตชติมโตนะมันโตยศส,สิโนโมธมานาพิกามุงพิภูนังไม่ติงว่านังปุรีมาที่สังท่าตาลโตาทาักกินเณะวิรุตโกปชีเมนะวิรูปคโคกูเวโรตลังที่สังจัตตารโรเตมาราชาสามัญตาจตุโลทิสาทันทันละมานาทังสูวะเนกาปีละวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาคูวันจานิกาสัทธามายา ภูเกนทูเวเกนทูวิภูจักวิภูโตสาจันทาเสโนกามาเสโตจักกินโนคันทุนิคันทูจะกปานาโทปะมัญโยจะเทวาสุโตจะมาจาริจิตตาเสโนจะกกันทัพโภโมราชาโโนสะโาคูปัญจสิโคเจวติมาพโลสยะวัจสาเอเตจันเจจาราชาโนคันทัพตาสาลาชุภิโมทมานาวิกรมุงวิกดังเสมิติงว่านางอัฏฐคูนาสตานาคาเวสาราสหัาจกากัมพระราสตาลาหะคูปายาคาสา ยาธิพิยาภูนามาธาตารัตถาจักอาคูนาคายัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาค่ะสามิติงวนังเยนาค่ะราเชสหัสาหาันติทิปาทิชาปักีวิสุทธิจักคูวเวหายาสาเตวานามชาปัต,ตาจิตตาสุปันนาอิติเจสานามังอภัยันตานาคะราชานามาสุสปันนโตเขมมากาสีพุทโธสันไห์วาจายุปาวายันตานาคาะสุป,ปันนาสปปนานามากังสุ พุทธัทงชิตาวิจิลาเทนะสัมมุทังสุลาสิตาภาตารวาสาวัเสเตอิทธิมันโตยศรรสิโนโกาลากัญชามาพิสมาสุลาธานาเวกสาวเวปจิติสุติติจะมหาลาโทนมุตีสหาสาตาญจากพริปุต,ตานังสัพเพเวโลนามกาสันในตัวพระลิีงเสนังลาหูมุทตามุป,ปาขมวยุงสามโยธานิพัฒเตปิฏุานังสะมิจริงว่านังโพจะเทวีปทวีจะเจโชวายโยตถาคมงวัตุณาวัมเนอเทวาโสโม,ม จายาศักดสิลาสหะเมตตากรุณากายการาคเทวายาศักดิสิโนจเสเตสัสะากายาศักเพนานัตตะวันิโรธิมันโตสติมันโตนำมโตยาศักดิสิโนโมทมานาพิกามุงพิกลังจะไม่ติงวะนังเวณฑูจะเทวีสาลีจะสมาจะทุเวย่ามาจันทัสสุปนิสาเทวาจันทัสมาคูปุรกิตาสุยักสุปนิสาเทวาสุยัดมาคูปุรักิตานัคขานิปุรกิตตวะอาคูมันทวลากา วสุนังวาจาวเสโทสัะโกปาคะปุลินทโตสเสเตโสสตทากายาสเพนะนาตตะวณิโนอิทิมโตชติมันโตและมันโตยัสัสิโนโมทมานาพิการมุงพิกุณังสมิติงวะนังอัฐากูสะภูเทวาชาลามัคขิติขาลิวาอริทกาจารโอชาจัอุมมาภุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจัอตุตาจัอเนชกาสุเลยยะลุติอาคูอาคูวาสาวะเนสิโนเสเตโสสะทากายาสเพนานัตตะวณิโน อิทธิมันโตสิติมันโตวันน้ำมันโตยัสสิโนโมทมานาพิกามุงพิกุลังสมิติงวัดนังสามานามะสามานามานุสสามานุสุตตมาทิทาปุสิกาอาคูอาคูมโนปุตสิกาอถาคูหะรโยเทวาเยจะโลหิโตวาสิโนปาลคามาปาลคาอาคูเทวายัสสิโนทะเสเตสัทธากายาสเพนานัตตวานิโนอิทธิมันโตสิติมันโตวันน้ำมันโตยัสสิโนโมทมานาพิกามุงพิกุลังสมิตริงวัดนัง สุก,กาการมลุมาอรุณาอาคูเวนะขัสาสะสหโอทาตคายหาพามโมคาาคูเทวาวิจักขนาสตามัตตาลาคชามิสกาจยัสสิโนทานายังอาคาปุนโนโยทิสาพิวัตติเสเตทัสตากายาสเพนานัตตะหินโน อิทิมันโตชุติมันโตน้มันโตยัสสสิโนโมทัมนาพิฆามุงพิกุนังสมิติงวะนังเขมิตาตุสิตายามากาตกาจะยัสสสิโนสมพิตตการามาเสธาโชตินามาจะอาสวะนิมานารติโนอาคูอัทาคูปารานิมิตาจัตเตเตทัตทาคายาสเพนานัตวันิโนทิมันโตชุติมันโตน้มันโตยัสสสิโนโมทัานาพิฆามุงพิกุนังสมิติงวะนัง สัตเทเทเทวานิคายาสเพนานัตตวันนินะนะนนโนนามันวะเยะนาคันุงเยจันเจสัตยิสาสหาบาวุธาชาติมากีรังโอคาตินานาามาสวังทักเขโมฆาตรังนาคังจันทังว่าสิตาติตังสุพัมมาปรามาโตจะปุตตายที่มาโตสหัสันนางกุมาโรติโตจโะโสปาขาสัมิติงว่านางสัสภามาโรการนางมาพามาทิๆๆติทาติ ขุปปัญโนชิติมันตัวพิษมากายโยยัสสิโสทเสธาอิสราอาคุปปัญจกวัตสาวัตติโนเตสัญจามัจโตอาคาหาริโตปาลิวาริโตเตจัสเพพิเกเตสินเทเสเวสพรมเกมารลเสนาภิกามิปัญสาการหาสามันที่ยังเอธาคารหาพันท่าทาลาเทธาพันทามัตถุโอสามันตาปาลิวาเลธามาโวมุนจิตาโคจีนังอิติจถามาเทโนกันหาเสนาเปสิยปานินาจารมาหันจ่าสลังกัตวานะ เพรวังยตถยถาปาวุสโกเมโคนายันโตสวิทุโกตถาโสปัจจุทาวัติสังุโทอสยังวเสจันจ่าสพังอะพิยายะวิวัคิตวานาจคูมาจโตมิจิยิทาสาวเกศาสนีระเตมาลาเสนาพิกันตาเตวิชาณธาพิโทเสจอาตปามะกลงสุตวะพุทธะสาสนังวีตาราเขปักกาโมงในสังโรมันปีอาชยุสเพวิชิตาสังขามาพยาติตายัสสินโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสตาติบทสวดจุลชัยยะปารากรนโมเมพุทธเตชสาราตานาตายะธรรมิกาเตชาประสิทธิประสิเทวานาลายะปารามสุลาสิทธิพมาจะอินทาจาัจจตุโ,โลกาคัมพีรักขกา,ขาสมัมทธาภูตังคังคาจาัสมาชัยยะประสิทธิพระวันตุเตชัยยะชัยยะธณิธนิยุทธทิอุทธทนินัติเนธินัต ชัยยะชัยยะฆ่าคนละตนวละนีสัยนี่ไหลเสนะเมรุรากชาพระณรสีชัยยะชัยยะคัมพีละโสทีนาเคธนาคีพีสะจัพุตะกาลีชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโลกีชัยยะชัยยะสังคีสุททาและมุขขาชัยยะชัยยะวารุณนะมุขขาสาตาชัยยะชัยยะจำปาทินาคากรคันโตกชัยยะชัยยะั่าคนนตุรงสุการาผู้ชงศีหะพยาฆาธีปาชัยยะชัยยะวารุณนะมุขยาตาชิตาชิตาเสนาลี โปนาสุทธินรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะทัลลีตเลสุชัยยะชัยยะชัยยะทัลลีสารตินศัทธาชัยยะชัยยะมังกราตลัญญาพระวเคชัยยะชัยยะวัลุนวัลุนนายกเขชัยยะชัยยะราคเสสุรัพุทาเตชาชัยยะชัยยะพระเมนท่าไหนาชัยยะชัยยะราชาธ so ิราชชัยชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันต์ตาปัญเจกพุทธสาวัง ชัยยะชยะเมสุโรหโรหลินเทวาชัยยะชยะพัมมาสุลักโขชัยยะชยะนาโควิรุทโกวิลุปะโกจันติมาลวิอินโทจะเวนะเตโยจักุเวโลวะรุตโนปิจะกกิวาโยจะกปะชุนโหกุมาโลทาตารัตโกอัถัาสสามหาเทวาสิทธิตาปัสสะอ่างทโยอิสีโนสาวกาสัพพาชัยยะรามโมพระวันตุเตชัยยะธรรมโมจักสังโคจักท่าสปาโรจักชัยยะกังเอเตนะชัยยะ เตเชนะชัยยโสธีพระวันตุเตเทนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยยมังเขารังชโยปิพุทธศาสสิริมโตอายังมารัสจัปปาปิมโตปราชโยโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาสัพพมากานาเมหิโนชโยปิพุทธศาสสิริมโตอายังมารัสะจัปปาปิมโตปราชโยโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาอินทาขานาเมทิโนชโยปิพุทธศาสสิลิมตโต มาตโตายังมาราสะจัปปาปีมัโตปราชโยโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาเทวกันนาเมฮิสิโนชโยปิพุทธสะสิริมาตโตายังมาราสะจัปปาปีมาโตปราชโยโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาสุปันนาขานาเมิสิโนชโยปิพุทธสสะสิริมาโตายังมาราสะจัปปาปีมัโตปราชโยโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาอินาค้าขานาเมฮิสิโน ชยโยปิพุทธะสัตวิมาโตอายังมลงาลาสัจปาปิมาโตภาร,ราชย,ยโยโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชาย,ยตัตตาสพพมะกานาเมสิโนชาย,ยนันโตโพธิยามูเลสักยานังนั้นที่วัตโนเอวังตะวังวิชย,ยโชยโิชยาสุชายามังคะเลอปาร,ราชิตาปันลังเกสีเสปตาวิโเพเ,เกเลทิสเกสพุธานังอ,อัปปโตปโมทติ สุนัขขัดตังสุมังขะลังสุปะพาตังสุทิตังสุกโนสมุสหดโตจะสุยิตังพามาจาริสุปักกิีนางกายกรรมังวจากรรมังปัชชคินางปักกิีนางโนกมังภนิตเตปัชกิินางปัักคินางนิกัตตวาละพันตะเตปักชคิเนเตอัฐาราฐสุกิตาวิรุษหะพุทธาสาเทลโลคาสุกิตาโหตถะสหสัพเทียธิพิสุนันตุพนโตเยเทวาสมิงธานีอาทิตขตาธีคายุกาตถาโหตุสุกิตาโหตุสัพพะธาละขันตุ สัพพะสัตตานังรักขันตุที่นาสาสนังยากาจิปัตทนาเตสังสเพปุเรนตุมโลรถายุตากาเรปวัสสันตุวัสสังวสาวะราหกาโลคาจุปัตถวาเตสังนิวาเรนตุจัสัพพะทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุญาถาละหังบทสวดธรรมานิยามสุตังเอวาเมสุตังเอกังสมยังพระกวาสาวัติยังวิหารติเชตวะเน อนาคปรินทักกัสาอนายเมตัลลโคภควาภิปุอามันเตสิภิปุโวติภาทันเตติเตภิปุภควาโตปัจจโสทรงภควาเอตตะทวจะอุปตาวาภิปเวตถาคตานังอนุป,ปาวาตถาต,ตถาขา,านาังทิตาวาสาชาตุธรรมะทิตตาธรรมะนิยามตาสเพสังคารานิจจติ ตังทถาคะตวอภิสัมพุทติอภิสเมติอภิสัมพุทธิตวาอภิสเมตวาติกติเทเสติปัญญาเปติปัสสาวิเปติวิวาราติวิพาชาติอุตตานิโกรติสเพสังคารานิจติอุปาทาวาภิกเวตถาคตานังอลุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตูธรรมัมมติตาธัมมานิยามตา สเพสังฆราทุขติตังตถาคตอภพิสัมพุทิติอพิสมมติพิสัมพุทธิตวะพิสมมตวะจิกติเทเสติปัญญาเปติปัสสะเปติวิวาลติวิภาจติอุตานิกรโรติสเพสังฆราทุขติอุปาทาวาพิกเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมะทิตาธรรมานิยามตาสเพธรรมานตติตังตถาคตัวพิสัมพุชิติ อภิสเมติอภิสัมพุทธิตวะอภิสเมตวะอจิกติเทเสติปัญญาเปติปัสสะเปติวิวาลติวิภากขติอุทานิกโรติสัพเพธรรมานาตาติิ้ามโวจะภควาตามานาเตภิขุภควัตโตภาสิตังอภ,นนภินันทุนติบทสวดพระเทกราคา,าถาอาติตังนานะเมยยะนะปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้ว ด้วยอะไรและไม่พึงพโวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยาธาตีไปนั้นตังอัปปตันจะอนาคาตังสิ่งที่เป็นอดีตก็แล้วไปแล้วสิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนั้นเจโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิลังอสังุปังตังวิทยานุพลหุหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนงันคอนแคนเกา่วควรท่อคูณอาการเช่นนั้นไวอันเชวากิจจำกิจจะมาตับปังโกชัญญามรณะทงสุเวความเพียร เป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายไหมวันพรุ่งนี้หน้าฮิโนสังขะลันเตนะามาเสเนนามัจจุนาเพราะการเปลี่ยนต่อมัจุราซึ่งมีเสนามากยอมไม่มีสจาหรับเราเอวังวิหาราห,าห,าห้รามาถิปิงหโหระตะมาตานตังเวทเทกรัตตติสันโตอาจิกคเตมุนิมุนิผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียยคร้านทางกลางวันและกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตีเดียวก็น่าชมขุดสวดธรรม,มาสังเวคะปัจเจเวคณะสเพสังารานิจะ สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมาท,ทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วมีดับไปแล้วมีหายไปสเพสังาราทุกขานสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมาท,ทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสเพธรรมานาตาสิงา่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัว <S <S ไม่ใช่ตนไ,ไม่ถือไม่ควรถือว่าของเราว่าตัวของเราว่าตนของเราอุทวังชีวิตตั้ง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนอุทววงมรณะนังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังไมยาบาลีตรังอันเ <c letter LES> um ราพึงตายเป็นแท้มรณะปัริโยสานังชิเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอานี่ยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะเมานิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอายางกายโยอาจูลังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอะเปตะวิญญาโนคันตัสจักวิญญาณอุตโอนสอดทิ้งเสร็จแล้ว ที่เสียสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดินก็ลิงเข้าลังอีว่าประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนี้รัถังหาประโยชน์ไม่ได้อานิจาวตาัตัสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหน่ออุปาอุปาทวายะคำมิโน,โนความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปาชิตวานิรุชันติการเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปัสโมสุโข,ข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสตามาดันติจากสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกําลังตายอยู่มลิงสุจะมลิสเลที่ตายแล้วและกําลังจะตายจะเทวังมลิสามิเราจะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตติเมเอทะสังสยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแกเราเลยบทสวดเมตายังกิจิยังกิจิกัสรังกรรมังสัพเพหิพตหิกตังบนยังโนอนุโมทันตุสุนันตุ พวนโตเยเทวาสมิงคาเนอติกตาธิคายุกาสัตถาหุนตุสกิตาหนตุทุขาปรมุันตุมาตาปิจาสุกิตาหนตุทุกขาปมุันตุสัเพยาติกาสุกิตาหุนตุทุขาปรมุันตุสัเพยาติกาสุกิตาหนตุทุกขาปรมุันตุสัเพปิสาสัเพยะขาสัเพปตาสัเพสกิตาหนตุทุกขาปมุันตุสัเพอาจาริยุปาชยะสุกิตาหนตุทุกขาปมุันตุสัเพ นักขิตาสุกิตาหวนตุทุกขาพะมุจนตุสัพเพเทวาสุกิตาหวนตุทุกขาพะมุจนตุสัพเพสามสัพเพสามสามสารถติชังสมสิชันตัวบวชสวดบูชาหลวงปู่ทวดนมโมโพธิสัตว์อักันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตว์อักันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตว์อักันติมายะอิติภควา บสวดปฏิฐานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาตินีทุเปย์คาเลโพธิเะเรติหิงเตหิงกาธรรมเมนะพะอันตูปุชิตาโสติงกรดเตชาวิหารมันทะเลเทราจะมัชานะว่กาจะพิโคสารามิกาทานาปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิเข้ามาจะอิสลาสตานะปุชาสุกิตาพะวันตูเตชลาพุทธาเยปิจะอันธาสัมภาวะสังเสราชาตาอัตโวปปาติยาอนิยานิกังธรรมะวารังปฏิจะเตสเพปิทุกขสักโรนตุสังกายังทาตุจีลัง สัตังทมโมธรรมัถราจปุกขราสังโฆตุสาวโควาอาจายาจะหิตายะอเมเหราคตุสัตธรรมโมสเพติธรรมะจาริโนวุทิงสัมมาปุเรยามะธรรมเมเธรรมเมอรยะป,ประเวทิเตปสสนาหนตุตุสัเพปิปานิโนพุทธศาสเนีสัมมาทางนางประเวชันตโตกาเลเวทวโพสตุวุติภาวายาสัตตานังสัมมิทางเมตุเมธานิมาตาปิตาจะอาลละชังนิจังละขัน ติปุตตะกังเอวังทมเมนะราชาโนโกะชังละกตุสัพพธาบทสวดเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปตาชนิทุกขพยาปตาชนิพยาโลกปตาชนิดโสกาโลกปตาชนิดโสกาหวนตุสัพเพปิป,ปานิโนโเอตาวตาจะรามิสัมปะทังคุณยะสัมปะทังเสปสัพเพเทวานุมโมท,าทานันตุสัพพะสัปะเสติยาทานังทะทันตุสัทธายาสีลังละกัตตุสัพพนาภาวนาพิรตาหวนตุอัจฉันตเทวตาคตา บิดสวดสมังขะระขะตาหอนตูสัพพังสมังขลังละกัตูสัพเพเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสตีหตุนี่รันตรังหตูสัพพังสมังขลังละกัตูสัพเเทวตาสัพพะธรรานุภาเวนะโสตีหอนตูนี้รันตรังสัเพพุทธาพรปตาปเจกยันเจยังพระหลานตาลจากเตชนะและขังพจมิสัพโสสัเพพุทธาพระปตาปเจกยันเจยังพระหลานตาลจากเตชนะและขังพจมิสัพโส สเพพุธาประประตาพระเจากยันชจยังพลันตานาจเตชนะละขังพัมีสัพพโสสเพพุธาพรปตาพเจกยันชะยังพลานตานาจเตชนาละขังพัฒมีสัพพโสสเพพุธาพรปตาปรเจกยันยังพลานตานาจเตชนะละขังพัมีสัพพโสสเพพุธาพรปตามเจกยันชัยังพลานตานาจเตชนะละขังพัฒมีสัพพโสสเพพุธาพรปตามเจกยังชัยังพลานตานาจเตชนะละขังพัมีสัพพโส สัพเพพุทรารัปตาปเจกายังใจยังพ้าลานตานาจเตชินาละขังปัทมิสัพโสด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพระเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพระเจ้าขอน้องเก้าที่ถวายเป็นพระราชุกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิตพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรค์ข้าราขอนี้ส่งแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพระเจ้าแลครก็ควข้าพระเจ้าให้แก่ข้าพเจ้ปลอดภัยจากทุกโศกโรค ภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแรงรายได้สุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขอจะได้มีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสั่งสอนแห่งองค์สมเด็จระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความจริงงามตลอดกาลานานอีกทั้งขอเทียบเทวดาทั้งหลายผู้ได้อานุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิประสาทพรน้อมส่งอรุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระพิทายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งพวงที่ทางสามสิงห์อมูเลดได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและลิทานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อันโดยผลวนให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาธุกประการเทินก็แล้ววันนี้พวกผมขอจบการกิจกรรมเสริมความเพียรทางนี้คับ